โอ้โหวันนี้อากาศดีมากเพื่อน ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิป ดูวิวสวยๆก่อนดูเห็ดค่ะเพื่อนๆ ก่อนดูเก็บเห็ด โอ้โห แสงสะท้อนเลยเพื่อนๆ ดูวิวกันสักแป๊บหนึ่ง เพื่อนดูสิคะ โอ้โหเป็นคอนโดเลย ปลูกเป็นชั้นๆชั้นๆโอ้โห วันนี้ป้าก้อยตั้งใจว่าจะไปเขาอีกที่หนึ่งจะไปอีกที่หนึ่ง พอมาเจอตรงนี้ป้าก้อยก็อยู่ตรงนี้อีกละไปไม่ถึงที่ตรงนั้นอีกละ นี่เพื่อนๆดู โอ้โห เก็บกันยาวๆนะตรง ด้านขวามือนั่นอีก เก็บกันยาวๆเลยเพื่อนๆไป โอ้โห เยอะค่ะ เยอะจริงๆวันนี้ป้าก้อยไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้วันนี้อากาศ วันนี้แดดมันออก สบายๆ นี่เพื่อน คนเดียวก็มาค่ะวันนี้ ไปตรงโน้น นี่ค่ะโอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ ข้างบนนู้นอีก เต็มไปหมดค่ะเก็บกันเลยค่ะ ขาย้ายใหญ่เพื่อนๆนี่ก็อยู่ข้างทางเหมือนเดิมอะค่ะเพื่อนๆเสียงนกก็ร้องจังเลย นี่เพื่อนๆมีล็อกเล็กๆด้วยนะคะเราไม่เอานะคะเอาใหญ่หน่อย แต่ขาเขาก็ใหญ่ค่ะ ก้อยอันนี้คุกเข่าเลย คานเลย มันมีกลุ่มเยอะๆป้าก้อยก็คานนั่นแหละค่ะ อันไหนที่ท่าสะดวกสบายป้าก้อยก็เอาด้วยละ ทำท่านั้นแหละ นะคะ คานขึ้นไปเลยเพื่อน นะคะ อันนั้นเล็กค่ะ เราก็มาเก็บวันหลังเพราะมันอยู่ข้างทางนี่เอง มันก่อนที่น้องตีมาตกเขาก็อีตรงนี้แหละค่ะ ข้างทางนี่นะคะเก็บหนังไก่ แล้วก็ ตอนลงไงคะสไลด์ลงไปเลย ฝนมันก็ตกด้วย งามงามค่ะเพื่อนๆดอกกำลังแบบโอ้โห มันอยู่กับมอสเนี่ยค่ะมันงามจริงๆเพื่อน โอ้โห มีตรงนู้นอีก มีข้างบนอีกค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ถ้าเรามาช้ามันก็จะลาไปแล้วเนี่ย เหลือให้เก็บด้วย แต่มันออกจะซีดๆมันจะอมน้ำอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะอมน้ำหน่อย โอ้มันเละค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเรามีอะไรโชว์ให้เพื่อนๆดูนู่นเห็นไหมคะเพื่อนๆนู่น โอ้โห เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อน จะเป็นหน้าไปค่ะเพื่อนๆ เก็บตรงนี้ได้หมด ดอกมันใหญ่นะ เห็นไหม ไปข้างล่างอีกอะ ไปข้างล่างก่อนแล้วค่อยมาข้างบนนี่ไงเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่ติดทางตรง โค้งตรงบ้านที่จะไปบ้านป้าก้อยนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ดูเด็กเพื่อนๆ โอ้โห นี่แหละค่ะ เพื่อนนะเพื่อน ดูสิคะเพื่อนๆดูความเยอะของเขา มีแค่จุดตรงนี้นะคะยังไม่ได้โชว์อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาจุดตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ป้าก้อยลืมไอ้ ลบไอ้ ป้าก้อยลง YouTube แล้วป้าก้อยลืมลบ สงสัยเดี๋ยวจะต้อง ขัดจังหวะก่อนแล้วก็ไปลบรูป ในกล้องก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะต้องบอกป้าก้อยว่า <laughs> memory เต็ม เพื่อนคะดูสิขาเขาอะ ขาเขาใหญ่ ป้าก้อยชอบเก็บ เห็ดดำกับหญ้ามอสอะค่ะขาเขาอ้วนอ้วนดู นี่ค่ะอุ้ยขายาว ใหญ่ นี่ค่ะ โอ้โห เพื่อนดูสิคะนู่นข้างบนนู่นอีกค่ะ ข้างบนนู่นอีก โอ้โห เยอะค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขาสวยจังเลยค่ะ ถ้ามันอยู่ในหญ้ามอสเนี่ยทำไมสีเขาสวยๆนะ อันเล็กๆนี่ไว้ก่อนนะคะเพื่อน เอาที่มันแบบ ตากแล้วแบบ ดอกใหญ่ๆเวอร์ๆอย่างเงี้ยดีจังเลยเวลาตากเงี้ยอุ้ยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ป้าจะปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขอปีนขึ้นไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อุ้ยขาเขายาวจังเลยเพื่อนๆโอ้โห ดูเลยเพื่อนๆ วันนี้ว่าป้าก้อยว่า อากาศมันเย็นมากไงป้าก้อยก็เลยจัดเต็มเลยใส่ชุดไอ้แบบ winter มาเลยอ่ะโอ้โหคราวนี้ร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างในอีก3ชั้น อันนี้จัดเต็มเลยอ่ะ อันนี้จัดเต็มเอาซะร้อนเลย แต่หัวก็ยังเย็นอยู่ ตรงนี้มีอีกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าก้อยจะตัดอีก ตรงที่ป้าก้อยยืนนี่มันชันค่ะ นี่ค่ะ แต่อันนี้ขาไม่ค่อยใหญ่เพราะว่าไม่ได้อยู่กับมอส ถ้าก็อยู่กับมอสนะคะจะใหญ่มาก โน่นตรงนู้นยังมีอีกค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันยังเล็กอยู่อันนู้นอะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันเลยนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนออกไป เวลาเราใส่ตะกร้ามันจะได้ไม่พาคนอื่นเขาเลอะ ป้าก้อยตั้งกล้องแล้วมันแบบมันแงนๆขึ้นไป มันจะล้มนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มันมีขนมันมีหนาม ดอกเขาใหญ่ดิ เพื่อนบางคนก็ชอบดูตัดขาขูดขนอะ ขูดขนเห็ดหนังไก่ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ ขอขอบคุณแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า บางครั้งอะทำอะไรลงไปบางครั้งก็ไม่ถูกใจ ทุกคนไปอะ อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างป้าก้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พูดเยอะเกินไปหรืออะไรคอมเมนต์มาบอกป้าก้อยก็ไม่เป็นไรค่ะป้าก้อยก็จะปรับปรุง แต่เก็บเห็ดอย่างเดียวไม่คุยกับ เพื่อนๆป้าก็รู้สึกว่ามันเงียบไงไม่รู้อ่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ได้คุยไปอย่างเงี้ยมันก็เพลินดีเพื่อนๆ แล้วก็ เราก็ เหมือนกับแบบมันไม่วังเวงอะนะ บางทีอยู่ในป่าคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ ได้นั่ง ถ่ายคลิปแล้วก็นั่งคุยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีเพื่อนมาด้วยอย่างเงี้ย แต่บางครั้งมันเยอะเกินไปก็ต้องขอโทษนะคะเพื่อนๆ บางทีมันคุยมันได้อรรถรสไงมันก็เลยแบบคุยแบบยาวอย่างเงี้ย ต้องขอโทษด้วย บางท่านก็อาจจะไม่ชอบพูดเยอะบางท่านก็อาจจะ ไม่พูดน้อยจังอะไรเงี้ย ให้เล่านู่นเล่านี่ ให้เล่า อะไรให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยป้าก็เล่า ที่เล่าไปแล้วก็คือ นั่นแหละค่ะก่อนที่ป้าก้อยจะแต่งงานเล่าเรื่องลุงฝรั่งอ่ะแต่ไม่รู้ว่าบางท่านจะชอบฟังหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบป้าก้อยก็ขอโทษด้วยเด้อ ป้าก้อยก็อยากจะแชร์ความรู้สึกที่แบบที่ผ่านมาแบบดีๆอะไรเงี้ยน่ะ เจอเห็ดหนังไก่อีกนะคะเพื่อนๆดอกสวยดีจังเลย นี่แต่ว่าไม่รู้อะไรมันมาทำหัก เดี๋ยวเราค่อยไปตัด ไปขุดค้นที่หลังนะคะเพื่อนๆโอ้นี่นะคะ นี่แล้วก็ นู่นอีกค่ะ นะคะหนังไก่เนี่ยเวลาก็ขึ้นนะคะสะอาดสะอาด แต่เวลาเรา เก็บไปเนี่ยเราต้องระวังเลย ระวังความ อันนี้ของเขากลัวเขาจะแตก นี่ค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ อันนี้อะไรมาทำก็ไม่รู้เราก็เอาค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในป่านะเขาก็สดตลอดอะ อากาศมันเย็น อุ้ย ขาดเลย ไปค่ะ